ไปมีว่างช่วงหนึ่ง เมื่อวันที่เท่าไหร่นะ มีช่วงหนึ่งไปวัดอโศก ช่วงตอนเที่ยงวันไป ตอนเที่ยง มาบ่าย4 โมง 4 ชั่วโมงไปวัดอโศกไปครู่เดียวกลับมา ตรงนั้นไม่มีเวลาว่างเลย ยิ่งเตือนแล้วกลับเท่าไหร่ยิ่งไม่ว่าง ไปที่ไหนก็สงสาร พวกคลังกองทุกข์รู้จักไหม คลังทุกข์ เต็มโลกเต็มสงสาร มีแต่คลังกองทุกข์เต็มอยู่ หัวอกหัวอก นับมาเลยมหาเศรษฐีมหาเศรษฐี หรืออภิมหาเศรษฐีก็นับมาเลย รวมกระทั่งถึงคนจนที่สุดสูงอย่างนี้ทั้งนั้น ไม่มีใครเบาบางกว่ากันใครจะไปมองข้ามนะ หัวใจตรงนี้ เพราะงั้นถึงได้เทศแขกเผากิเลสเนี่ย คราวนี้เอาอย่างแขกเหมือนกันนะ มันพากันตื่นโลกตื่นสงสารตื่นมาตั้งกับตั้งกันถูกกงจักรคือ กิเลสวัฏนั้นมันหมุนตลอดเวลา ทุกข์ทรมานมาขนาดไหนโผล่มาเห็นศาสนาแยบเดียวเท่านั้นเขาไม่รู้ว่าศาสนาเป็นอะไรก็จมไปอีกแล้ว มันเป็นงั้นจริงๆก็มีศาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์เท่านั้นที่จะชะล้างสิ่งนี้ได้นอกนั้นไม่มีเลยฟังที่ไม่มีเลย มีธรรมนี่อย่างเดียวเท่านั้น พอขึ้นมาเห็นแต่เห็นธรรมก็ยังไม่สนใจอีกก็เอาอีกยิ่งจมไปใหญ่ โผล่ขึ้นมาพอมองเห็นอาจเห็นธรรมด้วยกราบไหว้บูชาพุทธปฏิบัติตัวก็ยังพอชะพอล้างให้เบาบางไปบ้างนะ นี่มันไม่เป็นอย่างนั้น ตื่นไม่เบื่อตื่นไม่เข็ดไม่หลาบก็คือตื่น คนหลอกลวงของกิเลสนั่นเองเราพูดแล้วเราสลดใจจริงๆนะ ถึงได้พูดอยู่เต็มปากเต็มปากว่าเราอัศจรรย์พระพุทธเจ้าโผล่ขึ้นมาได้อย่างไร หนาแน่นขนาดนี้โผล่ขึ้นมาได้อย่างไรกราบตรงนั้นแล้วกำลังเทศอย่ายุ่ง หาจะเริ่มยุ่งนี่ กำลังพูดธรรมะดูกาลเทศะมันสิ เนี่ยขาดไปแล้วนี่งั้นเนี่ยไม่มีใครมายุ่ง อย่างกำลังถ่ายกำลังเทศอยู่นี่ถ่ายภาพปุ๊บนี่แหมหมดเลยนะ พวกเทวทัต ไม่ต้องเขียนจดหมายมาว่าหลวงตาอีกยิ่งจมไปอีกโอ้น่าสงสารนะ ถ่ายภาพกำลังพูดธรรมะอยู่ถ่ายภาพเพิ่มขึ้นมา เราก็ไม่ดูแล้วแต่เขาไม่เคยได้ยินแล้วประการหนึ่งเขาตื่นอยู่แล้วเลยว่าเรา เป็นหลวงตาดุคน เขาตื่นอยู่แล้วเขาพูดออกมาธรรมดานะ พอกำลังเทศอยู่นี่ถ่ายพับออกมาตรงนี้ แล้วก็เรื่องการถ่ายรูปนี้ควรจะรู้จักเวลาเพราะว่า ส่วนมากการถ่ายรูปนี้แหละทำให้เป็นอันตรายแก่ธรรมและผู้เทศผู้ฟังทั้งหลายนั่นเสียไปหมด แล้วก็ว่างั้นแหละ เขากลับไปเขียนบัตรสนเทศมา ไม่บอกบ้านเลขที่ไม่บอกชื่อบอกว่าไปถึงไปโดน ถ่ายรูปเท่านั้นท่านกระดุว่างั้นแต่นี้ต่อไปจะไม่เข้าวัดป่าบ้านตาดอีกเขาว่างั้น โอ้ยิ่งจมไปอีกโอ้โหสองชั้นสามชั้นเราสลดสังเวชโอ้หนาขนาดนี้นะยิ่งหนาลงไปเรื่อยๆเทศชำระสะสางให้รู้เนื้อรู้ตัวกลับไปใหญ่ วันนั้นก็ไม่ได้ดุอะไรเลยกิริยาเพียงเท่านั้นแหละแต่เขาไม่เคยเขากลัวอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็มาหาเรื่องก็ไม่รู้ จึงต้องทำเรื่องขึ้นมา ให้ได้เรื่อง มันก็เขียนจดหมายมา แต่ว่าไปหาสมเด็จสังฆราชท่านก็ไม่ดุว่างั้นเอาสมเด็จสังฆราชมาอวดเรา ท่านก็ไม่ดุมาหาท่านดุ ว่างั้นแต่นี้ต่อไปจะไม่เข้าวัดป่าบ้านตาดอีกแล้วเขาว่างั้นหมดทั้งโคตรไม่เข้ากูก็จะว่าอะไรเขาว่างั้นเขาตอบได้ไหมมึงยอดแต่มึงแล้วหมดทั้งโคตรมึงกูก็ไม่สนใจเลยกูสอนให้มันดีมันยังเป็นอย่างนั้นอีกว่ามันก็ได้ใช่ไหมถ้าจะตอบพอพูดอย่างนี้ก็ระลึกได้ ไปคราวนี้เขาก็เอาอีกแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อนเขามาเขาไม่ได้มาวันนั้นมาหาเราที่สวนนางตามกกขันดีนะ เขามา <coughs> เพื่อนไปหาหลวงตาว่า ไปสามหนโดนสามหนมันเขาว่าโดนดุ โดนทั้งสามหนเลย เราก็ขบขันละเพราะการดุก็ดีการดีก็ดีเราจะมีเหตุผลทุกอย่างนี่เราไม่มีอะไรเรื่องกิเลสเข้ามายุ่งมีแต่เรื่องอรรถเรื่องธรรมล้วนๆที่จะไปในแง่ใดด้วยเหตุด้วยผล ไปที่ไรโดนทุกทีไปสามหนโดนทั้งสามหนเลยเขาว่า งั้นแหละแล้วอยากได้ คำตอบไปฝากเขาไหมล่ะนั่น ทีนี้แล้วจากนั้นเราก็ถามก่อนแล้วดูด้วยเหตุผลอะไรลองว่าให้ฟังที่ว่าด้วยเรื่องภาวนาเพราะว่างั้นเราเข้าใจทันทีเลย เรื่องภาวนา คงจะภาวนาไปหาเวทหาผีที่ไหนมันนรกอะไรจีไม่ดูนรกในเจ้าของนะค่ะ ก็คงจะตบเอาพอตบเอายังทะลึ่งอยู่ก็ตีเข้านะคงจะนั่นแหละที่ว่าดุนะ เพราะอันเชื่อเราเชื่อเหตุผลนี่ว่า นี่ก็ จะเอาคำฝาก เอาคำตอบไปฝากเขาไหมว่าโอ๊ยได้อยากได้อยากได้ถึงครั้งจริงจังอยากได้ เราก็เลยฝากไป สองประโยค ประโยคแรกก็เวลานี้หูเขากำลังเป็นบ้าให้ไปเปลี่ยนหูมาสมัยเราบอกเข้าใจไหม แล้วพูดอะไรไม่คำนึงถึงโรงพยาบาลปากคลองสานไม่ทราบว่าเตียงว่างหรือไม่ว่างทางนี้เลยนะมาไปมา หัวเราะทั้งหน้าแห้งด้วย หน้าแห้งด้วยหัวเราะด้วยหัวเราะหน้าแห้ง มีเท่านั้นแหละของฝากวะ ยิ่งเน้นหนักไปใช่ไหมล่ะถ้าจะเน้นหนัก เวลานี้หูแกกำลังเป็นบ้าถ้าไปเปลี่ยนหูสมัยนะถ้ามีที่เปลี่ยนก็บอก พูดอะไรไม่คำนึงปากคลองสารอยู่วะ เตียงว่างหรือไม่ว่างเตียงสำหรับคนบ้าเนี่ยระวัง ก็อย่างนั้นเนี่ย จะหาจนกระทั่งสมเด็จสังฆราชท่านก็ไม่ดุมาหาท่านแล้วดุหัว ก็เท่ากับว่ามาหาท่านตัวเท่าหนูนี่ก็ดุ หรือว่าไงตั้งแต่ปูมันยังยกกล้ามขึ้นใช่ไหมล่ะจะมานั่นมันยกกล้ามขึ้นรับเหมือน ว่าอะไรตัวเท่าหนูนี่ก็ดุ ปูมันยังงับเอา มาพระละอ่านให้พระอ่าน อ่านแล้วก็เราก็ทราบแล้วก็เงียบไปเลยไม่สนใจเพิ่งมาตอบวันนี้เพิ่งมาพูดวันนี้นะ ไม่ทราบว่าอะไรแล้ว ก็ มันก็ผ่านหูไปเฉยไม่ว่าดีว่าชั่วผ่านไป เมื่อเราไม่รับแล้วมันจะเป็นอะไร ดีก็ดีชั่วก็ดีมันผู้รับคือใจต่างหากเนี่ย ใจรับทราบเพียงเท่านั้นแยบผ่านเท่านั้นเลย หาสมเด็จจนกระทั่งสมเด็จสังฆราชท่านก็ไม่ดุ นะหาท่านละดุนะ ต่อไปนี้จะไม่เข้าวัดป่าบรรดาอีกแล้วว่า ยิ่งหนักลงไปนะ เราก็ยิ่งสลดสังเวชโอ้โหจมลงไปเรื่อยยิ่งเพิ่มความจมลงไปอีก ไม่ใช่ธรรมดาเพิ่มความจมลงไป นี่เรื่องกิเลสเห็นไหม มันจะหวานจะมันเรื่อยเข้าไปอย่างนี้มันจะไม่เห็นโทษของมันง่ายๆเพราะฉะนั้นสัตว์โลกถึงได้จมสิ พูดไม่ได้จึงอัศจรรย์พระพุทธเจ้ารู้ได้ยังไงสิ่งเหล่านี้ที่มันฝังเป็นยาพิษ ใหญ่โต เกินโลกเกินสงสารครอบโลกธาตุอยู่ในหัวใจของสัตว์โลกแต่ละดวงละดวงละดวงพระองค์รู้ได้ยังไงคือโผล่ขึ้นมาได้ยังไงแล้ว กลับลงมาชี้โทษของมันเพราะพระองค์เคยผ่านมาแล้วเนี่ย รู้เรื่องของมันหมดแล้วพอผ่านขึ้นไปได้แล้วปราบมันเรียบในพระทัยแล้วแล้วดูที่มันหมุนกับสัตว์ทั้งหลายอยู่นั่น ทุกวิญญาณเลยเว้นวิญญาณพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ นอกนั้นทุกเลยทุกวิญญาณ นั่นที่รู้ได้ยังไงทำประเภทนี้พิษภัยประเภทนี้ไม่มีใครรู้ได้สามเดนโลกธาตุมีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว รู้ได้ ถอดถอนมันได้ ด้วยประกาศโทษของมันให้โลกได้เห็น แต่โลกก็ยังเป็นอย่างนี้แล้วนะ มันจะไปหาทั้งราชทั้งก็ไม่ดุเนี่ย มาหาท่านเท่ากับว่าตัวเท่าหนูยังดุได้คงจะว่างั้นมันก็ยิ่งหนักลงไปอีกนั่นเห็นมันก่อนมันเอาให้สมใจเนี่ยสมใจของกิเลสนะไม่ได้สมใจของธรรมนี่สมใจเลย โลกอย่างเต็มที่นะ นั่นที่มันถึงโอ้ลำบากมากนะว่ะ จึงทรงท้อพระทัยสิ ตรัสรู้ที่แรก พอจ้าขึ้นมาเท่านั้น อัศจรรย์เกินคาดเกินโลกเกินสงสารคาดไม่ถูกความอัศจรรย์นั้นก็คาดไม่ถูก ความเป็นของธรรมประเภทนั้นก็คาดไม่ถูก รู้ได้เฉพาะผู้เป็นให้ไม่เป็นคาดไม่ถูก นี่จ้าขึ้นมาแล้วนี่ดูแล้วที่นี่ ดูโลกดูสงสาร อ๋อจงท้อพระทัยโอ้มาขนาดนี้แล้วจะสอนกันไปได้ยังไง สอนไปได้ยังไง สุดท้ายก็ประมวลมาเรื่องราวเข้ามา อ้าว ได้ลายหนึ่งก็เอาสองลายก็เอาเลยนะ จำนวนมากยังมีอยู่ลายที่จะผ่านได้มีเอาลายที่ผ่านลายผ่านไม่ได้ก็ไม่ต้องแล้วความหมายว่างั้น ที่สุดวิสัยแล้วก็ปล่อยผู้อยู่ในวิสัยที่ควรจะได้เป็นลำดับลำดาแล้วก็เอาเรื่อง นี่ในวางธรรมะลง หลังจากนั้นยังประทานโอวาทไว้อีกถึง 5,000 ปี ถึง 5,000 แล้วหมดละ เรื่องคำว่าบุญว่าบาปหมดกิเลสไปกินหมดเลยไม่มีเหลือเรียกว่ากิเลสรวบวุฒ พอถึงนั้นแล้วกิเลสรวบวุฒหมดไม่มีจิตใจดวงใดที่จะเชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อนรกเชื่อสวรรค์ ซึ่งเป็นของมีอยู่ดั้งเดิมมาแต่กาลไหนๆจะไม่มีใครเชื่อแต่จะ หมุนจิตลงกับกิเลสอย่างเดียวเท่านั้นหมุนติ้วติ้ว ร้อนที่สุดโลกในย่านสุญญกัป ศาสนาหมดสุญญกัปไม่มีน้ำดับไฟ มีแต่ไฟแสดงเปลวเต็มที่น้ำดับไฟไม่มีเลยฟังที่ว่าไม่มีเลย เนี่ยเพราะสุญญกัปไม่มีใครระลึกได้เลยว่าบุญว่าบาปพอที่จะมาแก้หมด ตอนนี้หมดจริงๆแต่โลกมันก็เป็นโลกอนิจจังนะพี่ มันก็มีแปรของมันไม่ใช่หมด แล้วตลอดไปเลยหมดแล้วมันก็มีขึ้นมาถึงวาระกรรมของสัตว์มันเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกันพอถึงจะผุดจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็โผล่ขึ้นมา เพราะนั้นนะที่นี่ ที่ไหนก็เทศทุกวันทุกวันจะตายแล้วล่ะ เอาละที่นี่ เลิกกันละ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยตลอดเราไปไหนเหนื่อยตลอดอ่ะไม่มีเวลาสบายละ ผ้าชนะไปผืนเดียว ผ้าชนะไปผืนเดียวพอ เอาละเลิกกันละนี่เลิกละ เทศมามากต่อมากแล้วเหนื่อยแสนเหนื่อยแล้วเวลานี้ โอ้โห เอาละ